หลังจากที่เรา เดินจงกรม แล้วก็นั่ง 14 ท่าแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนอิริยาบถก็คือมาปลูกต้นไม้ เขาเรียกว่า ดอกไม้ชื่อว่าทองอุไรใช่ไหม
ทองอุไร
ทองอุไร ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็จะทำเป็นซุ้ม นะครับ เป็นซุ้ม ในการนั่งปฏิบัตินะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ส่วนข้างบนนี่จะเป็นหลังคาก็จะเป็น ต้นนะครับแต่เป็นต้น ดาวอินคานะครับ แล้วก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็นหลังคา แต่ส่วนด้านหน้าเนี่ยเราก็จะปลูก ต้นไม้ที่ชื่อว่าทองอุไร นะครับ เหลืองอารามสวยมากนะครับ บริเวณตรงนี้ นี่คือบรรยากาศที่เรา หลังจากที่เราเจริญสติ
นั่งอยู่
ปัฏฐานสี่แล้วเราก็เปลี่ยนอิริยาบถมาปลูกต้นไม้ดอกไม้ไว้
มานั่งตรงนี้
นะครับ นี่คือบรรยากาศ ร่มเย็นสบายครับ ร่มเย็น นี่เราอยู่กับธรรมชาติจริงๆนะครับ
เบาๆเบาๆเดี๋ยวมันจะไม่ตก
นี่อันนี้ได้รับการอนุโมทนานะครับ จากป้าอุด นะครับ มาปลูกทองอุไร ต่อไปก็จะ ทองนี่โอ้โหเป็นไรเลยแหละมาเป็น ก้อนเป็นก้อนเลยทองทั้งนั้นเลย
เอาน้ำมาราดด้วย
แล้วก็แม่สีเป็นคนปลูกนะครับไปอินก็ ช่วยกันปลูกนะครับ ส่วนปะวันนั่งดูนะครับ ปะวันนั่งให้กำลังใจ ส่วนผมบรรจงก็เป็นผู้บรรยายนะครับ วันนี้เราปลูกตรงกับวันที่ 5 วันศุกร์พอดีนะครับ เดือนพฤศจิกายนปี 2564 นี่เราจะเข้ามาปฏิบัติแล้วก็ดูความเจริญเติบโตของต้นไม้ นะครับ นี่
เดี๋ยวถามหลวงพ่อก่อนว่าจะปลูก
ดีมากๆครับ